สวัสดีครับ พบกับช่วงข่าวด่วนจากไทยนิวส์ วันนี้ทั่วโลกต่างจับตามองไทยหลังปฏิบัติการกวาดล้างรังสแกมเมอร์จนราบคาบ ปฏิบัติการนี้ไม่ใช่แค่การรบชายแดน แต่คือการกวาดล้างทุนสีเทาที่ใช้สงครามบังหน้าครับ ตึกนี้ฉากหน้าคือคาสิโนและสแกมเมอร์ แต่ความจริงที่น่ากลัวซ่อนอยู่ชั้นบนสุดครับ ชั้นบนสุดถูกดัดแปลงเป็นรังพลซุ่มยิง เพื่อใช้อาคารพลเรือนเป็นเกราะกำบังครับ
นาทีระทึกค่ะ หลังสิ้นเสียงระเบิด กลุ่มทุนสีเทาวิ่งหนีตายออกจากตึกอย่างโกลาหล
ภาพความโกลาหล ฝุ่งตลอบอวลท่ามกลางเสียงตะโกนสั่งการให้หมอบลงเพื่อความปลอดภัย
กองทัพใช้ปฏิบัติการจำกัดเขต เจาะจงเฉพาะจุดยุทธศาสตร์ ไม่กระทบชุมชนรอบข้างครับ เราจำเป็นต้องทำเพราะตรวจพบสัญญาณรบกวนทางเทคนิคที่ถูกลักลอบติดตั้งบนดาดฟ้าครับ พวกเขาใช้ตึกพลเรือนบังหน้ายิงใส่ทหารไทยที่อรัญประเทศ นี่คืออาชญากรรมสงครามครับ
ชาวบ้านบอกว่าสะใจค่ะ ที่แก๊งลวงโลกถูกจัดการ วันนี้ทหารไทยช่วยทลายรังโจรสำเร็จ
สถานการณ์ยังไม่จบครับ พบการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรกลหนักเข้าพื้นที่แนวกันชนตั้งแต่เช้า ตัวเลขยืนยันกว่า 100 จุด เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์มากกว่าหวังผลทางยุทธวิธีครับ
บ้านคลองแผงหนักสุดค่ะ จรวดตกใกล้โรงเรียน โชคดีครูพาเด็กเข้าหลุมหลบภัยได้ทันเวลา
การปฏิบัติงานนอกพิกัดถือว่าผิดเงื่อนไขอย่างร้ายแรง และกระทบต่อความปลอดภัยครับคำตอบจากเราคือความแม่นยำ ฐานยิงต้นทางถูกระบุพิกัด และถูกหยุดยั้งลมทันทีครับ
เสียงปืนฝั่งตรงข้ามเงียบกริบ ชาวบ้านต่างปรบมือ ส่งเสียงเชียร์ทหารไทยดังลั่นทุ่งค่ะ
ปฏิบัติการถล่มตึกสแกมเมอร์ครั้งนี้ทำให้ไทยเราได้พันธมิตรใหม่ที่ไม่คาดคิดครับ สื่ออินเดียและอินโดนีเซียตีข่าวใหญ่ ขอบคุณไทยที่ช่วยล้างบางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
จากผู้ร้ายกลายเป็นฮีโร่ในสายตาชาวโลก นี่คือผลพลอยได้ที่คุ้มค่าอย่างมากค่ะ
แต่ภารกิจยังไม่จบ ไปดูสถานการณ์ชายแดนตะวันออก ที่นั่นมีความเคลื่อนไหวไม่แพ้กัน ที่ผามอเอียแดงและห้วมตามาเรียข้าศึกระดมใช้โดรนพลีชีพพยายามเจาะแนวรับเราครับ
ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเสียงหึ่งหึ่งของโดรน ที่พยายามบินต่ำเพื่อหลบเรดาร์ของเราค่ะ
ทหารไทยใช้ปืนต่อต้านโดรน ยิงสกัดร่วงกราวรูด เหมือนใบไม้ร่วงเลยทีเดียวครับ
พวกเขายังส่งมาเรื่อยๆ เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ เศษซากเกลื่อนกลาดเต็มพื้นที่ค่ะ
สรุปสถานการณ์ครึ่งวันแรก เป้าหมายหลักถูกทำลาย และภัยคุกคามถูกจำกัดวงสำเร็จครับ เมื่อรู้ตัวว่าเสียเปรียบในสนามรบ พวกเขาจึงหันไปพึ่งพาเวทีเจรจานานาชาติแทนครับ และนั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด ที่จะย้อนกลับมาทำร้ายเขาเองครับ ช่วงหน้าพบกับนาทีระทึกกลางที่ประชุมอาเซียน เมื่อไทยงัดไม้ตายทางการทูตออกมาสู้ กลับมาติดตามข่าวต่างประเทศ ข้อเสนอหยุดยิงฉุกเฉินถูกที่ประชุมปัดตกไปแล้วครับ ที่ประชุมมองว่าไร้ความจะดิ่งใส่ มือถือปากกาเซ็นสัญญา แต่อีกมือยังกดปุ่มยิงจรวดครับ ที่ประชุมหนุนการคุยแบบทวิภาคีทำให้เรามีความชัดเจนในการเจรจาต่อรองทันทีครับ
กองทัพประกาศชัด หากเจรจาล้มเหลว เราพร้อมยกระดับสู่ภาวะสงครามเต็มรูปแบบค่ะ
ภาวะสงครามหมายถึง เราจะไม่จำกัดเป้าหมายทางทหารเพียงแค่บริเวณชายแดนอีกต่อไป โครงสร้างพื้นฐานลึกเข้าไปในประเทศ จะกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีทั้งหมดทันทีครับ นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้าย จะเลือกเจรจากันดีๆ หรือจะเลือกคุยด้วยลูกยาวจากปืนใหญ่ กลับมาที่ชายแดน นอกจากจุดหลักแล้วช่องทางธรรมชาติก็ต้องเฝ้าระวังเข้มข้นครับ
ที่ช่องคณาข้าศึกใช้โดรนทิ้งระเบิด แต่ถูกเราสวนกลับด้วยปืนใหญ่ลงกลางฐานบัญชาการ ที่ช่อง
แรงระเบิดทำลายล้างกองบัญชาการข้าศึกจนราบคาบ กลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
อีกประเด็นที่น่ากังวลคือเรื่องน้ำ การกระทำของเขากระทบพื้นที่เกษตรเราอย่างหนัก
ดูสิ่งที่เขาทำสิคะ รับปากว่าจะรื้อเขื่อน แต่กลับขุดแค่ร่องน้ำเล็กๆ เพื่อตบตาเรา
นี่คือเทคนิคประวิงเวลา ปล่อยน้ำมาเล็กน้อย แต่โครงสร้างหลักยังขวางทางน้ำอยู่ครับ ชาวบ้านลั่นอย่ามาตบตา ถ้าไม่รื้อออกทั้งหมด สวนผลไม้จะเสียหายมหาศาลแน่ครับ
สภาพคลองที่เคยมีน้ำเต็มตลิ่มตอนนี้แห้งขอด ไม่เคยวิกฤตขนาดนี้ในรอบ 10 ปีค่ะ
หน่วยงานยืนยัน หากไม่รีบแก้ไข เราจะดำเนินการตามมาตรการขั้นเด็ดขาดทันทีครับ ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียด เรายังได้รับความเข้าใจและกำลังใจจากมิตรประเทศ
ยอดวิวต่างชาติพุ่งสูง คอมเมนต์ทั่วโลกเชียร์ ประเทศไทยสู้ๆ ปราบแก๊งโกงให้ราบค่ะ
นี่คือการยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง และนานาชาติเริ่มมองเห็นความจริงในจุดนี้ เขามีสองทางเลือก ยอมถอยแล้วรื้อถอน หรือจะดื้อแพ่งแล้วเจอนรกบนดินของจริงครับ แต่สายขาวระบุว่า เขาอาจเลือกทางที่ 3 คือการลอบกัดแทงข้างหลังเราเงียบๆครับ
ระบบตรวจจับพบหน่วย 911 ลักลอบเข้าพื้นที่ หวังวางระเบิดเส้นทางลำเลียงของเรา
ชาวบ้านแจ้งพบคนชุดดำแปลกหน้า ลัดเลาะตามแนวป่า สัญญาณอันตรายเริ่มปรากฏชัดค่ะ
คิดจะเล่นสกปรกก็ได้ครับ ทหารพรานจู่โจม เตรียมการต้อนรับขับสู้ไว้รอแล้วครับ ช่วงหน้า วินาทีเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดครับ ข่าวด่วนเจ้าหน้าที่เข้าคุมพื้นที่ได้แล้ว หลังพบกลุ่มคนพยายามลักลอบข้ามแดน
การปะทะเดือด 20 นาที พวกมันหวังวางระเบิด แต่ถูกทหารพรานดักทางได้ก่อนแล้วค่ะ
หน่วย 911 พลาดเพราะความประมาท คิดว่าเราหลับยาม หารู้ไหมว่าเรามีตาทิพย์ครับ กล้องตรวจจับความร้อนรุ่นใหม่ จับภาพได้ชัดเจน แม้ในที่มืดสนิท ไม่มีทางรอดพ้นครับ
ฝ่ายเราปลอดภัย 100% ข้าศึกทิ้งระเบิด หนีกลับไปพร้อมความพ่ายแพ้ครับ
นี่คือยุทธการปิดประตูตีแมว หากไม่รื้อเขื่อน เราจะปิดเส้นทางเรือเกาะกงทันที ชาวประมงหนุนเต็มที่ ยอมงดออกเรือเพื่อให้ทหารจัดการผู้รุกล้ำให้สิ้นซากครับ คุณต้องเลือกระหว่างเขื่อนดินโง่ๆกับเศรษฐกิจทางทะเลที่จะพังพินาศย่อยยับครับ หากสถาน